โอเค หลังจากที่ผม set up ตำแหน่งขาแล้วก็ตำแหน่งนั่งเนี่ย หลังจากที่ผมเอาดัมเบลตรงนี้มาวางไว้ที่หน้าตักแล้วเนี่ย ผมก็จะเริ่มเล่นท่านี้โดยการ ยกดัมเบลขึ้น โดยการส่งเข่าขึ้นมา เอามาพักไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ ท่าเริ่มต้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอนหลังลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย พยายาม นั่งแล้วก็นอนให้ตรงกับมานั่งพอดีนะครับ เสร็จแล้วขาตรงนี้เราออกแรงดันพื้นไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ฐานมั่นคง เสร็จแล้วแขนตรงนี้หลังจากที่เราหนีบไว้ตั้งแต่แรกเราเปิดออกมาประมาณ 30 องศาถึงช่วง 40 องศานั่นเองนะครับ เราจะไม่เปิดมาให้มันตรงกับหัวไหล่ประมาณนี้เลยนะครับ เราจะต้องเปิดประมาณนี้นะ เพราะว่าน้ำหนักจะได้ไม่ลงหัวไหล่เยอะเกินนะครับ เสร็จแล้วเรา active กล้ามเนื้อหน้าอกมากขึ้นโดยการยืดอกนิดหนึ่งเกร็งอกไว้ ทีนี้เราออกแรงหายใจออกตรงนี้นะครับ หายใจเข้าปุ๊บ หายใจออกดันขึ้นไปตรงๆแบบนี้ปุ๊บแบบนี้ ตรงนี้นะระยะห่างของดัมเบลของผมเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงแนวเดียวกับแขนและแขนของผมเนี่ยก็จะตรงหัวไหล่พอดีนะครับ ทีนี้หายใจเข้าค่อยๆลดดัมเบลลง พยายามให้ศอกชี้ลงมาตรงๆนะครับ เสร็จแล้วดันขึ้นอีกรอบ เวลาดันก็อย่าลืม ให้โฟกัสว่า เกร็งอก ตลอดด้วยนะครับ ดันขึ้นมาแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยเมื่อผมเล่นเสร็จแล้วผมก็จะหันดัมเบลมาอย่างนี้ นะครับ ให้ชี้ไปด้านหน้าตรงๆ เสร็จแล้วผมก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะผลักตัวขึ้นมานั่งพร้อมกับดัมเบล เอามาวางไว้ที่ตักแบบนี้นะครับ 1 2 3 อ๊บ มาวางไว้อย่างนี้เลยนะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยใช้ดัมเบล มาได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเก็บนะครับ โอเค อันนี้ก็จบการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Incline Dumbbell Bench Press นะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ